กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าแห่งหนึ่ง มีนกกระจาบฝูงใหญ่อาศัยอยู่ร่วมกันหลายพันตัว โดยมีพญานกกระจาบเป็นหัวหน้าฝูง คอยดูแลบริวารด้วยความผาสุกตลอดมา ต่อมาพญานกกระจาบสังเกตเห็นว่ามีบริวารนกกระจาบหายไปจำนวนหนึ่ง จึงรีบสืบหาสาเหตุ พบว่ามีนายพรานคนหนึ่งเข้ามาจับนกกระจาบไปขาย โดยการทอดตะข่ายทำให้ได้นกกระจาบไปเป็นจำนวนมาก พญานกกระจาบจึงเรียกบริวารนกมาประชุมกัน แล้วแนะนำวิธีเอาตัวรอดจากตาข่ายของนายพรานว่า
ท่านทั้งหลาย หากวันใดพวกท่านพลาดพลั้งถูกนายพรานใช้ตะข่ายครอบจับได้ ให้ทุกท่านที่อยู่ในตะข่าย สอดหัวเข้าไปในช่องแต่ละช่องของตะข่าย แล้วพร้อมใจกันบินพาตะข่ายไปพาดไว้ที่ต้นหนาม จากนั้นให้บินหนีออกมาทางด้านล่างของตะข่าย ด้วยวิธีนี้จะทำให้พวกท่านรอดพ้นจากภัยร้ายได้
เมื่อได้ฟังคำจากพญานกกระจาบแล้ว เหล่านกกระจาบบริวารก็ร่วมมือกันทำตามคำแนะนำนั้นเป็นอย่างดี นับจากวันนั้น นายพรานก็ไม่สามารถจับนกกระจาบไปขายได้อีกเลย อยู่มาวันหนึ่ง มีนกกระจาบตัวหนึ่ง บินร่อนลงมาไม่ทันระวัง จึงไปเหยียบหัวนกกระจาบอีกตัวเข้า นกกระจาบตัวที่ถูกเหยียบหัวโกรธมาก แม้จะได้รับคำขอโทษแล้วก็ยังไม่หายโกรธ จึงเกิดการทุ่มเถียงกันไม่รู้จบ สุดท้ายเรื่องลุกลามจนกระทั่งเกิดการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันขึ้น แม้พญานกกระจาบจะเข้ามาห้ามปราม แต่ทั้งสองฝ่ายก็ไม่รับฟัง พญานกกระจาบจึงรำพึงออกมาว่า
เมื่อมีการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นที่ใดแล้ว ความสามัคคีก็จักไม่เกิดขึ้นที่นั่น แล้วไม่นานความพินาศจะต้องมาถึง
กล่าวจบ พญานกกระจาบก็พาบริวารนกกระจาบที่ยังมีความสามัคคีกันอยู่ อพยพไปหาแหล่งที่อยู่ใหม่ หลังจากนั้นไม่นาน นายพรานคนเดิมก็เข้ามาจับนกกระจาบในป่าแห่งนี้อีกครั้ง คราวนี้เมื่อเหล่านกกระจาบถูกจับได้ พวกมันกลับไม่ช่วยกันยกตะข่ายขึ้นอีกแล้ว บ้างก็พากันบินไปในทิศทางที่ตนพอใจ บ้างก็พากันทุ่มเถียงเกี่ยงหน้าที่ในการยกตะข่ายขึ้น จนในที่สุด เหล่านกกระจาบก็ถูกนายพรานรวบตะข่าย จับเอาไปขายได้เสียทั้งหมด ข้อคิดจากชาดก ที่ใดไม่มีความสามัคคี ความวิบัติจะไปสู่ที่นั่นในไม่ช้า